สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ก็มาลุยกันต่อเลยนะครับ มันก็ต้องถอดใบพัดออกก่อนครับ จะเป็นเบอร์แปดนะครับ ใช้ผมใช้บล็อกไฟฟ้ายิงออกหรือว่าใครไม่มีบล็อกไฟฟ้าก็ ไปจับฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งสายพานก็จะใช้ตัวทีขันออกได้ อันนี้ผมเน้นความสะดวกไว้ก่อน บางทีผมขันใช้ประแจขันผมก็ปวดข้อมือนะครับ เมื่อเราถอดใบพัดออกแล้ว เราก็จะ ใช้นะครับลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกขันน็อตแกนไฟออกนะครับ อันนี้ ถ้าใครไม่มี บล็อกลมนะ ก็สามารถใช้ตัวจับชามจับไปได้แล้วก็ขันออกได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้บล็อกไฟฟ้ายิงออกไปเลยนะครับ อันนี้จะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ในการหมุนล้อแม่เหล็กออกครับ เวลาขันเข้าอ่ะก็จะ ถอนเข็มนาฬิกานะครับ แต่เราตัวเดยตัวผู้ตัวเนี้ยจะเป็น ขันเข้าจะเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันไปให้สุดเลย แล้วเราจะทำการจับให้แน่น แล้วก็ค่อยๆเอาค้อนเคาะเบาๆนะครับ เคาะไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหลุด เวลาเราถอดน็อตครอบฝาแข้งนะครับเนี่ย ถ้ากลัวมันจะหายให้แนะนำหากล่องพัสดุอย่างเงี้ยที่เราสั่งของมาเจาะรูแล้วก็เสียบไว้นะครับ อย่างเงี้ยไม่หายนะครับ จากนั้นให้ทำการถอด แข้งฝาครอบสายพานออกนะครับแล้วทำการโยกคันสตาร์ทเบาๆนะครับ ระวังมันตกแตกนะครับ มันก็จะร่วงลงมาประมาณนี้ ทำการถอดน็อตชามหน้าแล้วก็ชามหลังคัดหลังนะครับ เพื่อจะทำการถอดชุดสายพานออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อผมสังเกตเห็นนะครับ จะเห็นสายพานมีอาการแตกนะครับ สายพานตรงนี้เกิดอาการมีความฉีกนิดหน่อยนะครับ ก็ช่างมันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังก็ รื้อออกให้หมดเลยนะครับ